สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะเอาประกาศเป็นฉบับที่ เก้า เตือนอากาศแปรปรวน ฝนถล่มหนัก หกสิบเก้า จังหวัดไหนโดนบ้าง เราก็มาเช็คกันที่นี่เลยก่อนที่อุณหภูมิลดลง สี่ องศา จับตาพายุใต้ฝุ่นกระท้อนว่าไทยจะได้รับผลกระทบหรือไม่อย่างไรนั่นเองครับ วันนี้ก็คือ สอง ตุลาคม กรมอุตุประกาศเรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน เป็นฉบับที่ เก้า สองร้อยยี่สิบเอ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลกระทบจนถึงวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ โดยระบุว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ประกอบกับร่องมรสุมจะพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีลักษณะอากาศแปรปรวนเกิดขึ้นโดยมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนตกหนักบางแห่งในภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานคร ภาคตะวันออกด้วยนั่นเองครับ และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลังจากนั้นอากาศจะเย็นลงกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองครับ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนตกหนักและหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มหลีกเลี่ยงการเดิน หรืออยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงรวมถึงดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงเอาไว้ด้วยนั่นเองครับเราก็มาดู หกสิบเก้า จังหวัดที่จะได้รับผลกระทบก็มีดังต่อไปนี้ตามภาคกันเลยนะครับวันนี้คือวันที่สองนั่นเองครับภาคเหนือก็ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์และตากภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมอุดรธานีหนองบัวลำพูเลยขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานีภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์นั่นเองครับ จึงขอให้พี่น้องที่อยู่ในจังหวัดเหล่านี้ ให้ระมัดระวังฝนฟ้าคะนองที่จะตกหนัก ฝนถล่มนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามและกดไลค์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เราก็พบกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ